สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสามที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้อยู่กับครูหวานในกิจกรรม Homeroom ครั้งที่ สิบหก ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาดูตารางเรียนกันก่อนเลยนะคะ วิชาแรก วิชาภาษาไทยของคุณครูหวาน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องวรรณคดีลำนำเรารักเมืองไทยกันแล้ว เราจะทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มสอง หน้า ยี่สิบสอง ในข้อ สิบสอง กันนะคะ ต่อจากวิชาภาษาไทยจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ของคุณครูฝ้ายพิมลมาศ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสอง หน้า สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า เรื่องจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ค่ะ จากนั้นวิชาสุดท้ายวิชาสังคมของคุณครูหมิวภักพัศวี ให้นักเรียนทำใบงานที่สี่เรื่องพุทธประวัติค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนผ่านไปหลายสัปดาห์นะคะ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามีเด็กหลายคนเลยนะคะที่ขยันและใส่ใจเรียนนะคะ มาดูผู้ชายกันก่อนนะคะ เด็กๆ มีเด็กชายพีรพัฒน์อ่อนสวัย เด็กชายศิรวิทย์คันทลือศิรวุฒิคันทลือ เด็กชายพานุวิทย์เขื่อนเพชร เด็กชายกมลศักดิ์ปัญญา และเด็กชายสุทธิวัฒน์แก้วกลางดง คุณครูก็ขอปรบมือให้ดังๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปมาดูผู้หญิงกันบ้างนะคะ อ่า เด็กผู้หญิงที่เป็นเด็กขยันใส่ใจเรียนประจำชั้นป หนึ่งทับสามนะคะ มีเด็กหญิงวศินีอินอัมภัย เด็กหญิงกุลิศราสานนท์ เด็กหญิงปรีวรา เด็กหญิงฮุสนาจารุวรกุล เด็กหญิงออมเงิน เด็กหญิงทิติมาคุณรัตน์ และเด็กหญิงอนัญญาปันดอกนะคะ สำหรับเด็กหญิงทิติมานะคะ คุณครูไม่มีรูปนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาใส่ด้วยเนาะ ก็ขอให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายรูปน้องนะคะ ใส่ไว้ในอัลบั้มให้คุณครูด้วยนะคะ อ่า สำหรับเด็กๆที่มี มีชื่ออยู่ในคลิปนี้นะคะ ก็หมายความว่าส่งงานเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ค่ะ ใครอยากที่จะมีรูปใส่แบบเพื่อนๆแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรแล้วก็ส่งงานสม่ำเสมอด้วยนะคะ เด็กๆ ค่ะ วันนี้ก็ขอให้เด็กๆ สดชื่นสดใสเบิกบานและมีความสุขในการเรียนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ